หันนก นี่แต่ผมกินได้เว้ยอย่างมันเลย เออ ใครเคยกินกันบ้างเอ่ย ผมจะใส่อีกมานะ แม่ ก็เจ๋งเลย ผมจะใส่กลับ ก็เจ๋งเลย ก็ทำไม่หรอกครับ นี่ เฮ้ย เป็นเงี้ย อันนี้คือนมอะไรผมไม่รู้ว่าไม่อร่อยเลย ขนมกล้วยอ่ะ แต่ผมว่านะช็อกโกแลตอันนี้อร่อยกว่าโอวัลติน ว่ะ ปล่อยคนนี้ครับหมอ